สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card นะ หัวข้อของวันนี้นะคะก็คือมันจบลงแล้วหรือว่ามันแค่ห่างกันนะคะ ลองมาดูนะคะก็มี 3 ตัวเลือกนะ วิธีการเลือกเนี่ยก็คือแว็บแรกนะ ชอบที่กองไหนหรือว่าตัวเลือกที่เตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะ ก็คือให้เราแบบสะดุดตากองไหนก็เลือกกองนั้นเลย ชอบกองไหนก็เลือกกองนั้นนะคะ ค่อยๆเลือกอย่ารีบอะไรอย่างเงี้ย ใช้ความรู้สึกเราในการตัดสินใจได้นะคะ อันนี้นะคะ เจ้าหมานะ เป็นกองที่1 เพนกวินนะคะ กองที่2 แล้วก็เป็นนกละกันนะ นกกองที่3 โอเคนะคะ ก็ตามนั้นนะ ค่อยๆนั่น แล้วก็ขอแจ้งนิดนึงนะคะว่า <coughs> มันเป็น general นะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนเนาะ ถ้ายังไงก็ตามอะค่ะ ก็อย่าไปยึดติดมาก อย่าไปนั่นมาก ให้คิดว่าเป็นคำแนะนำเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ มันไม่ตรงกับทุกคนอาจจะมีตรงบ้างอะไรเงี้ย ถ้าใครที่โชคดีหน่อยก็อาจจะตรงหมดเลยอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครที่อยากจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่หายข้องใจหรืออะไรเงี้ย ยังมีข้อสงสัยอยู่ก็สามารถมาดูส่วนตัวได้นะคะ รับดูส่วนตัวอยู่เนาะ ก็จะทิ้ง Line ID ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ที่ v.star999 นั่นเอง ดูส่วนตัวเนี่ยมันจะชัดเจน มันจะเจาะจงมากกว่า เราจะแบบรู้ได้มากกว่าค่ะนะ แล้วก็ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่1กันเลยนะคะ ที่เลือกเจ้าหมา เสียงอาจจะแปลกนิดนึง โอเคนะคะ กองที่1นะคะ กองที่1ใครที่เลือกเจ้าหมานะคะชุบไปนั่งกับสโนไวท์นะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจบลงแล้วหรือว่ามันแค่ห่างกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ รบกวนนิดนึง ถ้าเพิ่งมาเจอคลิปนี้ช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะดูส่วนตัวเพราะว่ามันเป็น general มันไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้ามันยังทำให้เราแบบไม่เข้าใจหรือยังสงสัยอยู่เนี่ย ก็สามารถมาดูส่วนตัวได้นะคะ ที่ v.star999 นั่นเอง ทิ้งไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็มันจะมีความชัดเจนแม่นยำ มันจะมีความชัวร์กว่านะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลย ลืมบอกคลิปของแอนทุกคลิปนะ เป็น timeless ไม่มีเวลาจำกัด เรามาเจอตอนไหนช่วงไหนปีที่แล้วปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ มันอาจจะมีคำตอบหนึ่งที่คุณอาจจะต้องรับรู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคำแนะนำให้กับคุณนั่นเองนะคะ ในช่วงปัจจุบันของคุณนะ flexible นะคะ ใบแรก ใบที่2 everything okay นะคะ everything okay Don't stop นะคะ You deserve love นะ Reverse Good Fortune นะคะ Beetle แล้วก็ Lamp Stubbornness 90% นะคะ อู้คุณกำลังดีลอยู่กับคนที่แบบว่าเป็นคนเป็นความเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความรู้สึกเขาน่าจะเป็นคนราศีเมษด้วยนะ เป็นชาวราศีเมษเห็นนึกถึงไพ่ Emperor เลย The Emperor ไพ่ขึ้นมาเลย เป็นคนที่แบบ control ควบคุมนะ เขาเป็นคนที่แบบ เหมือนมีความจะบอกว่าตั้งใจในการทำทุกอย่างนะ เขาจริงจังกับทุกอย่าง แต่ว่าเขาก็มีความกลัวอยู่อะ มันมีความกลัวและความต้องการควบคุม control อยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจบแล้วหรือว่ามันแค่ห่างกันเท่าที่เห็นนะคือมันยังไม่จบนะ มันแค่แบบอาจจะต้องห่างกันก่อน เพราะว่าตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าไม่ใช่เกี่ยวกับคุณที่มาเลือกกองที่1นะมันเป็นเกี่ยวกับเขาอะค่ะเขาน่าจะมี ความ อยากเว้นระยะห่างไพ่ใบนี้บอกเขายังอยากจะแบบเว้นระยะห่างอยากให้เวลากับตัวเองอยากพักผ่อนเขาไม่อยากจะ control ควบคุมสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนเขาน่าจะรู้ตัวเองว่าเขาเป็นคนยังไงนะเขาอาจจะเริ่มมา get ตัวเองว่าเขาเป็นคนอย่างงี้เขาไม่สามารถใช้ความรู้สึกและแล้วการกระทำนี้กับคุณได้เพราะฉะนั้นมันเลยต้องห่างกันก่อนนะคะเขาก็เลยคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะ มอบความรักให้กับคุณหรือว่าพร้อมที่จะเปิดใจให้กับคุณนั่นเองอะไรประมาณนี้หรือว่าพร้อมที่จะทำความรู้จักให้กับคุณก็ได้นะมันเป็นช่วงที่แบบว่าเขากำลังแบบว่า โฟกัสที่ตัวเองนะโฟกัสที่ตัวเองพยายามจะเคลียร์ตัวเองจัดการตัวเองนะ มันมีความรู้สึกอย่างนี้นะคะหรือว่าสำหรับบางท่านเนี่ยเขาอาจจะแบบ ถามว่าเป็นเรื่องงานไหมไม่ค่อยมีเรื่องงานเข้ามานะจะเป็นเรื่องที่แบบเขาเริ่มเข้าใจในนิสัยของเขาเองอะแล้วเขาก็พยายามจะปรับปรุงนิสัยด้านไม่ดีของเขาเพื่อที่จะให้มันแบบดีขึ้นแล้วเพื่อที่จะค่อยกลับมาหาคุณมาคุยกับคุณใหม่อะไรอย่างงี้นะคะ ไพ่บอกว่าเนี่ยข่าวดีนะ Good Fortune คือมันยังไงก็เป็นข่าวดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องห่วงนะข่าวดีก็คือในอนาคตแต่ว่าคุณก็ห้ามไปรอห้ามไปอะไรเหมือนกันนะปล่อยวางนะคะ9ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้หรืออะไรหรือเปล่าอาจจะคุยกันหลายคนแล้วเขาคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับคุณเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่รู้นิสัยตัวเองที่บอกเขารู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบ เล่นหรือว่าคุยไปทั่วไม่ได้จริงจังกับคนที่เขาคุยเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ได้เลือกที่จะคุยกับคุณเพราะว่าเขาอาจจะจริงเขาจะจริงจังกับคุณเขาไม่ได้จะไม่จริงจังกับคุณนะ มันก็เลยเป็นว่าการที่เขาไปคุยกับคนอื่นหรือว่าดึงตัวเองออกห่างจากคุณเนี่ยเป็นเพราะว่านิสัยของเขาที่ไม่ดีนั่นเองนะ แต่ไพ่ใบนี้ก็เหมือนจะบอกว่าคุณจะได้สมหวังกับเขาเหมือนกันนะไม่ต้องห่วงเมื่อไหร่ที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อไหร่ที่เขาปรับปรุงตัวเองนะคะคุณจะได้สมหวังกับเขาเหมือนกันแต่ว่าห้ามรอก็คือทำหน้าที่เราไปแล้วจะไปเจอกันในอนาคตอะไรประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในอนาคตนะปัจจุบันไม่ต้องมาสนใจอะไรกันมากมายประมาณนี้ค่ะ The Sun นะไพ่ดีมากเลยอะ เหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเป็น Twin Flame เป็นคู่แท้เป็นรักแท้กันเลยนะเนี่ยคือยังไงเดี๋ยวมันเหมือนกับด้ายแดงเห็นไหมผ้าพันคอสีแดงนะคะเชื่อมต่อกันคือยังไงเดี๋ยวถึงเวลามันจะกลับมาเองแค่คุณมาเจอเขาในช่วงที่เขายังแบบว่า ไม่ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะเคลียร์ตัวเองยังไม่พร้อมที่จะอะไรไงคุณมาเจอเขาตอนนั้นแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเริ่มที่จะคิดเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าเออเขาไม่ได้อยากจะคบกับใครเล่นๆเขาไม่อยากจะคบกับใครแบบแค่ชั่วคราวนะเขาต้องการความจริงจังเขาต้องการความมั่นคงสิ่งพวกเนี้ยเริ่มจะมาในความคิดของเขาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะบางทีก็บอกอุ๊ยฉันไม่รอหรอกนะนู่นนี่นั่นคือเราต้องมองในแง่ดีเราต้องคิดบวกต่อไปค่ะคือเขาคิดลบแล้วเราไปคิดลบมันก็จะแบบดีดตัวเองออกห่างกันไปอีกนะคะมันจะห่างไปแล้วนึกสภาพนะมันห่างกันนานๆห่างกันมากเนี่ยกว่ามันจะกลับมาได้มันจะใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคุณเนี่ยแหละความคิดคุณความรู้สึกคุณการกระทำของคุณน่ะ3อย่างเนี่ยคำพูดเนี่ยให้มันตรงและให้มันไปได้ด้านที่ดีค่ะอย่าขัดแย้งกับตัวเองเราต้องการความรักอยู่แล้วแล้วเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่ใช่เราก็ต้องยอมรับและเข้าใจแล้วก็ปล่อยไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปรอเวลาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะ มันก็ดีกว่าแบบว่าเออจบแล้วจริงๆเลยถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งนะ <coughs> แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะเหมือนกับว่า เลข9ใช่เลข9คือ ending นะเลข9คือการจบแล้วถึงจะเริ่มนับเลข1ใหม่ตอนนี้คุณอยู่แบบ ending กับเขาไปก่อนอะคือต้องจบคือแบบจบในที่นี้คือต้องห่างกันไปก่อนทำหน้าแล้วก็กลับลุกมาทำหน้าที่ตัวเองกันไปก่อนนะปล่อยไปอะไรจะเกิดให้มันเกิดค่ะแล้วเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวจะได้เริ่มนับหนึ่งกันใหม่เองนะนับหนึ่งกันใหม่คือมันเป็นการที่ยูเนียนการมาเจอกันการเริ่มต้นชีวิตใหม่ใน รูปแบบใหม่การที่เขาเป็นคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่มายืนยันอีกนะว่าจะได้ไปต่อด้วยกันไม่ต้องห่วงยังไงก็อะไรที่ใช่มันก็ต้องนั่นอยู่แล้วค่ะแต่แค่ว่า มัน ได้คิงถือเหรียญด้วยนะคือเหมือนยังไงอะไรที่ใช่อ่ะก็ถึงเวลาเดี๋ยวมันได้ไปด้วยกันอยู่แล้วค่ะคุณจะได้แบบสำหรับบางท่านเนี่ยก็มีครอบครัวกับเขาเลยนะจะได้มีครอบครัวกับเขาแน่นอนอะไรแน่นอนแต่ว่าอย่าไปกังวลมากอย่าไปคิดมากเพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นไปได้เมื่อไหร่ที่เขาบางอย่างอ่ะเราเริ่มชัดเจนเราเริ่มต้องการสิ่งสำคัญที่เราจะโฟกัสก่อนก็คือความมั่นคงในด้านการงานการเงินนั่นเองเขาอาจจะแบบเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนนิสัยตัวเองแล้วปล่อยวางเรื่องความเจ้าชู้นู่นนี่นั่นแล้วหันมาโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินนะเนี่ย มันถือว่าดีนะแล้ว good fortune ก็คือแบบเรื่องอะไรอะส่วนมากรักแท้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความโชคดีนั่นเองนะคะ เนี่ยเขาอาจจะเริ่มแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงตัวเองแล้วก็มาทำหน้าที่ตัวเองให้ดีนะคะเพื่อที่จะแบบในอนาคตเขามีความหวังและเป้าหมายกับคุณนะ ประมาณนี้เลยนะโอเค ก็นะคะกองที่1ก็ถือว่าดีนะดีมากเลยไพ่ดีๆทั้งนั้นด้วยที่ออกมานะคะก็ประมาณนี้นะกองที่1เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลย ใครที่เลือกกองที่2นะคะ เจ้าเพนกวินนะคะ จุดๆโอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะดูส่วนตัวเพราะมันเป็น general นะ มันไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะ ก็สามารถดูส่วนตัวได้นะคะที่ v.star999 ทิ้งไว้ใต้คลิปให้เป็นประจำนะคะ ก็ลองดูนะ เผื่อมันจะแบบ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรอย่างงี้ก็เอาคิดซะว่าเป็นคำแนะนำให้กับเรานะ แต่ถ้าเรายังสับสนหรือว่ายังไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังต้องการคำตอบอยู่ก็สามารถทักมาดูส่วนตัวได้ค่ะ มันจะชัวร์กว่า ชัดเจนกว่าแน่นอนนะ จะแบบเจาะจงรายบุคคลน่ะนะคะ แล้วก็คลิปของแอนทุกคลิปนะเป็น timeless เพราะฉะนั้นน่ะเรามาดูตอนไหนก็ได้ไม่จำกัด บางทีเราอาจจะรู้สึกเครียดแล้วมาเจอคลิปของแอนปุ๊บเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูได้นะ มันอาจจะมีคำตอบอะไรที่ช่วยให้เราแบบผ่อนคลายหรือว่าเข้าใจกับความเป็นจริงของเราสถานการณ์ที่เราเจอมากขึ้นด้วยนะคะ โอเคเนาะ ก็แจ้งแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่า release ปล่อยวางนะคะ Winter นะ reverse no นะคะ ชัดเจนเลย release let it go no เนี่ยนะคะ แล้วก็ retreat คือแต่ละใบ <laughs> สุดยอดเลย มันมาแนวเดียวกันหมดเลย short journey มันเป็นระยะทางที่สั้นค่ะ มันเป็นอะไรที่สั้นมาก มันเป็นการได้เรียนรู้ที่ระยะสั้นจริงๆ pay attention to your work ให้เราเปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่เรื่องงานดีกว่านะ คือมันจบลงแล้วหรือว่ามันแค่ห่างกัน อันนี้จบจริงๆค่ะ แล้วมันไม่ควรจะจบเกินภายในปีนี้ด้วย เนี่ยมันต้องชัดเจนได้แล้ว เรามาดูคลิปเนี้ยตอนไหนนะ คือมันถึงเวลาที่จะต้องจบตอนที่คุณดูคลิปแล้วนะ คุณต้องเข้าใจแล้วปล่อยวาง แล้วก็ดึงตัวเองออกมาให้ได้นะคะ มันเป็นระยะทางที่สั้น มันไม่ได้แบบว่า เป็นอะไรที่เขายังไม่ใช่สำหรับคุณนะ แต่คนที่ใช่จะเข้ามาไม่ได้ถ้าคุณไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นสมมติถ้าคุณมาดูคลิปเนี้ยต้นปีก็ให้จบซะ คุณมีเวลาอีกหลายเดือนอยู่นะกว่าจะสิ้นปีเนี่ย เพราะว่าหลังตอนไหนก็ตามที่คุณมาดูคลิปอะ คุณมีเวลาภายในปีนั้น ถ้าคุณมาดูเดือนพฤศจิกาเนี่ย คุณก็มีเวลาแค่เดือนเดียวที่จะปล่อยวาง เพราะว่าคนที่ใช่จะได้เข้ามาสักทีนะคะ ประมาณนั้นนะ แต่ว่าเนื่องในว่าเราอัดคลิปกันเดือนสิงหาเนาะ ก็จะเป็นประมาณว่าคุณมีเวลาที่จะปล่อยวางนะ เพราะว่าคำตอบ เรียกอย่างนี้ก็ได้ คำตอบที่มันจะชัดเจนแบบฟันธงเลยสิ่งที่จะบาดตาบาดใจคุณเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่เกินสิ้นปีแน่นอนค่ะ ถ้าคุณมาดูเดือนพฤศจิกก็มีเวลาเดือนเดียวที่คุณจะเห็นความกระจ่างและชัดเจนแน่นอนนะคะ หลังจากได้คำตอบจากไพ่ไปแล้วเนาะ ก็มันถึงเวลาที่เราต้องจบกันต้องห่างกันแล้วนะคะ มันยังไม่ใช่อะไรที่นั่นให้สังเกตตัวเองเรายิ่งแบบพยายามเรายิ่งมีความทุกข์หนักเราพยายามแล้วเราไม่มีความสุขเลย ให้สังเกตนะตอนนี้ว่าเรามีแต่ความสับสนมีแต่ความกังวลมีแต่ความเครียดเรื่องของเขาคนนี้นะไพ่5เหรียญก็คือการเดินออกจากสถานการณ์นะ เนี่ย 5ถ้วย มันต้องจบจริงๆอะ แล้วมันจบแล้วแบบเราต้องไปต่อด้วยตัวเองด้วยนะเนี่ย เลข5 5ก็แรงนะ ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วยซ้ำนะคะเนี่ย เราจะมานั่งรออย่างนี้ไม่ได้ เราต้องจริงจังแล้วอะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็อาจจะเขาอะจริงจังกับตัวเอง เขาไม่ได้มาแคร์ความรู้สึกคุณเลย เขาทำหน้าที่ของเขา ส่วนคุณเนี่ยก็จะเหมือนเป็นฝ่ายที่แบบนั่งรอเหมือนแบบ รอเขาอยู่รอฉันรอได้อะไรเงี้ย แต่เขาไม่รอไงประเด็นอะเนี่ยมันเหมือนต่างคนต่างแบบว่าเหมือนคุณเนี่ยเป็นคนนี้ใช่ไหมคุณยืนรอแต่เขาก็คือเดินไปแล้วเขาแบบเขาเดินของเขาไปแล้วแต่คุณก็ยังคิดที่จะรอเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นน่ะจบได้แล้วนะคะ นะมันจบลงแล้วจริงๆค่ะมันไม่มีการติดต่อแน่นอนนะมีแต่ความเครียดเนี่ย แล้วไพ่ The Death ก็ขึ้นให้คือมันจบจริงๆ เนี่ยนะมันจบจริงๆ แป๊บหนึ่งนะกล้องไม่โฟกัสเนาะ โอเค เนี่ยค่ะมันเหมือนกับมันจะไม่มีการติดต่อสื่อสารนะถ้าคุณไม่ไปทักเขาก่อนนะหรือบางทีคุณทักเขาไปอ่ะเขาก็จะไม่ตอบนะแล้วในเนี้ยก็จะมีข้อความเล็กๆด้วยเห็นไหม เป็นอะไรที่น่ารักมาก นะคะ มีข้อความจดหมายเล็กๆด้วยคือแบบยังไงเขาก็ไม่สนใจคุณแล้วนะเขาจบจริงๆแล้วก็เนี่ย The Death ก็ขึ้นคุณน่ะเครียดอยู่ฝ่ายเดียวเขาไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบางทีความจริงมันโหดร้ายเราก็ต้องยอมรับแล้วก็เอามันน่ะไปเป็นประสบการณ์ให้กับเรานะคะ ไปเป็นประสบการณ์ให้กับเราไปเป็นอะไรให้กับเราอีกทีหนึ่งละกันเนาะ แต่เท่าที่เห็นนะคะก็คือแบบว่ามันจบแล้วจริงๆนะมันไม่มีอะไรมากมายแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่า คุณก็ต้องเอาเวลาตรงเนี้ยของคุณเนี่ยที่จะต้องมานั่งคิดนั่งเครียดอะมาเยียวยามารักษาตัวเองมาฮีลตัวเองนะคะมาเป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็มาโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะโฟกัสที่ตัวเราถ้าเรายังโฟกัสที่ตัวเราไม่ได้นะเพราะเรายังโฟกัสถึงเขาใช่ไหมคะตัดความรู้สึกออกไปให้เริ่มใช้ความคิดมาคิดเรื่องงานนะว่าเราจะทำอะไรดีเราจะพัฒนา งานเรายังไงคือแบบหาอะไรจับเล่นอะเหมือนไปหาของเล่นมาเล่นซะนะก็คือของเล่นในชีวิตจริงเราก็คืองานนะ ไม่ต้องไปปรึกษาเพื่อนไม่ต้องไปปรึกษาใครแล้วค่ะดึงตัวเองอะไปโฟกัสเรื่องงานทำหน้าที่ของเราไปแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ นะดึงไพ่มาให้1ใบนะคะ ได้ ในอนาคตอะคุณไม่ต้องกังวลคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะยังไงคุณจะได้แต่งงานกับคนที่ใช่ของคุณแน่แต่ยังไม่ใช่เขาคนนี้นะ แล้วก็ถ้าคุณน่ะมาโฟกัสเรื่องงานไพ่ใบเนี้ยบอกด้วยนะว่าถ้าคุณมาโฟกัสเรื่องงานน่ะในเกี่ยวกับธุรกิจของคุณคุณอยากจะค้าขายหรือว่าอะไรหรือว่าอยากจะขยับขยายอะไรเนี่ยมันจะมีความสำเร็จด้วยนะ เนี่ยมันเหมือนกับ เพราะว่าจริงๆแล้วมีความรู้สึกเหมือนเรื่องงานเนี่ยอาจจะพาคุณเนี่ยไปเจอคนที่ใช่นะคนที่คุณ destiny ที่จะต้องแบบอยู่ด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยคุณไม่ต้องปรึกษาเพื่อนนะหรือว่าคนในครอบครัวคือคุณไม่ต้องปรึกษาใครแล้วคุณต้องดึงตัวเองออกมาจริงๆอะอย่างที่พูดไปเลยนะคะ ไพ่นี้เยอะมากเลยนะตั้ง200ใบ <laughs> แอนต้องแบ่งครึ่งแล้วก็มานั่งสับนะ มันเหมือนเราไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะ เอา เหมือนไม่ต้องรออะไรแล้วอะดึงตัวเองออกมาเลย แล้วก็ได้แบบ getting together with friend นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือแบบให้แบบสิ่งที่คุณทำได้ทีก็คือไม่ต้องปรึกษาใคร แต่ว่าคุณสามารถที่จะแบบ เอาเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน แต่ว่าเลือกเพื่อนที่แบบไม่ต้องมาคุยเรื่องความรักอะนะ หาเพื่อนที่แบบว่าไม่ใช่แบบเพื่อนเราว่าอุ๊ยฉัน in love กับแฟนฉันมากนู่นนี่นั่น คือมันจะทำให้คุณดิ่ง down เข้าไปใหญ่นะคะ deep down เข้าไปใหญ่ แล้วก็ให้คุณน่ะไปหาเพื่อนที่แบบเขาแบบเป็นพวกกิจกรรม เป็นพวกหานู่นหานี่ทำ เป็นพวกอาจจะแบบชอบเที่ยวอะไรเงี้ย เพื่อที่จะ build พลังงานเรา เราต้องดูสถานการณ์ตัวเราเองด้วย ว่าการที่เราดึงตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนบางอย่างบางสิ่งอะ มันจะทำให้เราแบบดีขึ้นหรือดิ่งลงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจบจริงๆนะ Karma นะคะ Karma ขึ้นให้เลยนะ มันเป็นแบบเขาต้องเข้ามาเพื่อที่จะสอนอะไรเรานะคะ สอนเราบางอย่าง มันอาจจะเป็นกรรมเก่าที่คุณจะต้องเจอถ้าเราเรียกนะ มันจะเป็นกรรมเก่าอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นก็ว่าไป แต่แอนจะไม่ค่อยยึดติดเรื่องสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยไปนะคะ เราจะโฟกัสในอนาคต สิ่งที่ดีจะเข้ามานะคะ นะคะ อาจจะเป็นไปได้มีมือที่3นู่นนี่นั่น ก็ปล่อยไปค่ะ จบได้แล้ว ถ้าใครที่แบบอยู่ในสถานการณ์มือที่3นู่นนี่นั่นก็นะ จบ ไม่ต้องไปรอคำตอบ ตัดสินใจดึงเราออกมาเลย ตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะงั้นมันก็จบแล้ว มันเลือกไม่ได้แล้วนะคะ ทุกอย่างมันยิ่งเราอยู่ต่อ เราจะยิ่งมีความคิดความเครียด เราจะทำร้ายตัวความรู้สึกเราจิตใจเราไปมากกว่านี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นให้จบออกมา ปล่อยวางทุกอย่าง ดึงตัวเองออกมา แล้วเดี๋ยวอะไรที่ใช่มันจะเข้ามาเองในเวลาที่ใช่นะคะ ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยเรามีคนที่ใช่รอเราอยู่นะ แต่เราต้องลุกมาจัดการตัวเอง ดึงตัวเองขึ้นมาใหม่ พัฒนาใหม่ พัฒนาความรู้สึกเราใหม่ อัปเกรดตัวเราเองใหม่ โดยที่แบบฉันไม่สนใจ ฉันเชื่อว่าคนที่ใช่มีอยู่จริง คนที่ต้องการเรา คนที่พร้อมจะดูแลเรามีอยู่จริง เขาอยู่ในอนาคต แต่แค่เรายังไม่ได้เจอกันแค่นั้นเองนะคะ โอเคเนาะ กองที่2ก็ขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยเนาะ ใครที่เลือกกองที่3นะคะ มาดูกันเนาะ ก่อนอื่นขอแนะนำนิดหนึ่งนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ถ้าใครที่มาเจอช่องนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่แบบมาดูแล้วเนี่ยต้องแจ้งนะว่าเป็น general อาจจะไม่ตรงทุกอย่าง อาจจะตรงแค่บางจุด หรือว่าใครที่โชคดีหน่อยก็อาจจะตรงเยอะ ตรงเกือบหมดเลยก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเชื่อความรู้สึกตัวเองนะ เหมือนกับอย่าไปยึดติดอะค่ะ ใช้เป็นการแบบคิดว่าเป็นคำแนะนำหรือเป็นอะไรก็ได้นะ แต่บางสิ่งบางอย่างคือมันถึงเวลาที่เราต้องรู้ไง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่เราจะดึงตัวเราไปในวันข้างหน้าให้ดีขึ้นนะคะ อะไรที่ใช่มันก็จะใช่นะ แต่อะไรที่มันไม่ใช่มันก็จะแบบฝืนไม่ได้อยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันเป็น general นะคะ ก็อย่าไปยึดติดมาก แต่ว่าถ้าเกิดต้องเรายังดูแล้วยังสับสน หรือว่ายังมีความเครียดอยู่หรืออะไรเนี่ย ก็สามารถทักมาดูส่วนตัวได้นะคะ ที่ v.star999 ทิ้งไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลองดูเผื่อจะช่วยได้ เผื่อจะทำให้เข้าใจมากขึ้น หรือว่าหายไขข้อสงสัยได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าการดูส่วนตัวเนี่ยมันเป็นแบบเจาะจงรายบุคคลมันจะชัดเจนกว่าเยอะอะค่ะ แล้วก็นะถ้าคลิปของแอนทุกคลิปเป็น timeless ไม่มีเวลาจำกัด เรามาเจอตอนไหน ถ้าเป็นคลิปปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้ว เพิ่งมาเจอวันนี้ ข้อความในคลิปนั้นอะมันจะตอบโจทย์คุณกับปัจจุบันค่ะ เหมือนคลิปมันมารอคุณล่วงหน้านั่นเอง เพื่อที่จะให้คำตอบกับคุณณวันนี้ที่คุณมีความสงสัยอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปยึดติดกับวันเวลาอะไรทั้งสิ้นนะ ดูได้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลย Stay with the process นะคะ Spring นะ If you believe soulmate and นะคะ work achievement success ladder นะคะ climbing towards success มันเหมือนเป็นการเดินไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าเท่าที่แอนเห็นนะ ถึงตอนนี้ถ้ามันจะไม่มีความชัดเจนหรือว่ามันห่างกันอยู่เนี่ย ก็ยังไม่จบนะ ตอนนี้มันแค่ห่างกันค่ะ มันไม่ได้จบนะ แล้วอย่างสำหรับบางท่านก็ไม่ได้ห่างขนาดนั้น ก็ยังมีการติดต่อบ้างเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ย แบบหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่เรียกอย่างงี้ก็ได้ ยังติดต่อกันอยู่ ยังไม่จบ ยังไม่ห่างขนาดนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นใน Spring ก็ประมาณมีนาเมษาพฤษภานะคะ มีนาเมษาพฤษภาของปีหน้านั่นเอง เพราะว่าเราอัดคลิปกันตอนช่วงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าใครมาดูช่วงไหนเดือนไหนพร้อมเป็น timeless นะ ก็คือให้รู้ไว้ว่ามีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้แหละ มันจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง มันเริ่มจะเข้าขบวนการเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้เราก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าเราก็อย่าไปคิดอะไรมาก ให้เรามีความเชื่ออย่างเดียวนะ ไม่ต้องไปลงมือทำ ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไร มันยังไม่ถึงเวลา เพราะว่าถ้าเรานับจากนี้มันก็อีกไกลอยู่นะ กว่าจะมีนาก็แบบ 7 เดือน 8 เดือนอะไรเงี้ย 6-8 เดือนอะไรเงี้ย ซึ่งเวลาเนี้ยคุณต้องใช้กับตัวเองนะ ทำหน้าที่ของเราไปนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะได้แบบ ได้ลงเอยกัน ได้อะไรกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคู่ของคุณนั่นเอง แต่ว่าสิ่งณตอนนี้คุณไม่ต้องพยายามอะไรมาก ไม่ต้องไปแบบพยายามที่จะโฟกัสถึงเขานู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่คุณจะต้องพยายามคือพยายามโฟกัสที่ตัวเองแล้วดึงตัวเองให้ไปทางเส้นทางของเราก่อนนะ ทำหน้าที่เราไปก่อน จัดการตัวเองไปก่อน อย่าไปคิดหรือไปโฟกัสอะไรถึงเขามากมายนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลานะ มันจะเกิดขึ้นเองทุกอย่างนะคะ โชคชะตาดวงชะตาเราเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะช่วยเหลือเราเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมาก เดี๋ยวเขาจะจัดการสถานการณ์นู่นนี่นั่นที่เราชอบเรียกกันว่าความบังเอิญนะ ให้มันเกิดขึ้น ให้มันแบบมาเจอกันเองโดยที่เราแบบให้มันแบบลงล็อกกันเองโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรมากมายนะคะ มันมีจริงแต่ว่าอย่างที่บอกนะไพ่เชื่อออกมาคือเราต้องมีความเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องรักแท้เรื่องว่าทุกอย่างมันเราต้องเปลี่ยน mindset เราความคิดเราด้วยไงว่าทุกอย่างมันง่ายทุกอย่างมันจริงเราเชื่อแล้วเราก็ปล่อยไปนะคะ เพราะถ้าเรายึดติดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดเขาเรียกอะไรมันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็7เหรียญแล้วก็ Queen ถือถ้วยนะทำหน้าที่เราต่อไปถึงเวลาโชคชะตาจะจัดการให้เองไม่ต้องห่วงนะคะทำหน้าที่เราต่อไปเดินเส้นทางของเราต่อไปนะคะ แล้วก็ทำ ให้เรามีความสุขไปก่อนทำให้ตัวเองมีความสุขไปก่อน แล้วก็ปล่อยวางเรื่องเขาไปก่อนนะ เพราะไงมันก็ยังอยู่ในสถานการณ์ แต่ถ้าเขาทักมาหรืออะไรเนี่ย เราก็สามารถคุยได้แค่อย่าไปยึดติดนะคะ เพราะว่าความรู้สึกเราควรจะรักตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงเวลามันก็จะลงเอยกันเอง อันนี้คือแบบแค่ห่างนะคะ แค่ห่าง แล้วก็เป็นการห่างที่แบบอาจจะนานเลข7แรงนะ อย่างที่แอนบอกอะ อาจจะแบบ6 7 8 เดือนนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลา ถ้าเขามาลงเอยกับเราตอนนี้ ถ้าเขาจริงจังกับเราตอนนี้ มันจะมีปัญหา เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่แบบพอไพ่โชคชะตาขึ้นเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขาจะต้องไปเรียนบทเรียนของเขาอะกับคนอื่นก่อน หรือว่าเขาจะต้องไปเรียนบทเรียนเขาในด้านอื่นก่อนนะคะ ได้หมด แล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาด้วย เขาอาจจะโฟกัสเรื่องงาน ถ้าเขาคบกับคุณตอนนี้เขาจะไม่มีเวลาให้คุณ แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนว่าทำไมเขาไม่สนใจฉันเลย เขาไม่รักฉันเลย นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยแบบโชคชะตาเราเบื้องบนก็เลยแบบว่ายังไม่ทำให้มันเกิดขึ้น แล้วให้คุณน่ะมาฝึกรักตัวเอง ให้คุณใช้เวลาให้กับตัวเองก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวถึงเวลาค่อยมาลงเอยกันนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ โอเคนะ ก็ถือว่าดีนะ แค่แบบมันยังไม่ถึงเวลา ไม่อย่างนั้นคุณจะรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้นะคะ เราบางทีต้องเข้าใจแบบขบวนการของโชคชะตา ขบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่าเขาทำงานช้ามากนะ ในความเป็นจริงมันช้า แต่ว่ามันจะดีที่สุดแน่นอน ดีกว่าเราที่จะไปพยายามเอง แล้วเราก็จะแบบสุดท้ายก็จะรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ผิดหวัง แล้วก็รู้สึกแย่นะคะ กว่าจะไปถึงตอนนั้นนะ เราต้องพึ่งโชคชะตาและดวงของเราอะ กองเนี้ย ใครที่เลือกกองที่3นะคะ Temperance นะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าแหกเจอไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังจะออกมานะคะ อย่าไปคิดมากนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อย่าไปคิดมากนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เราอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนต้องการฟันธงต้องการความชัดเจนเลยมันไม่ได้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก ทุกอย่างมันเหมือนกับ ไม่งั้นเราจะหนักเหนื่อยอย่างที่บอกอะ อย่างที่พูดไปเลยอะ ถ้าเราเข้าไปในตอนเนี้ย คุณแย่แน่นอนนะ มันจะเป็นแบบอาจจะเป็นรักสามเศร้า จะเป็นรู้สึกผิดหวัง เขาไม่สนใจเรา เขาสนใจแต่งาน ไม่มีเวลาให้เรา เคยเห็นเวลาคนที่เขาแบบคบกันมากๆอะ ตอนแรกบอกอุ๊ยได้ได้ได้ พอคบกันไปเริ่มไม่ไหว เพราะอีกฝ่ายหนึ่งมันสนแต่งาน มันทำแต่งานจริงๆอะ เนี่ยมันทำงาน 90% มันให้คุณ 10% เนี่ย คุณจะรับได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยการที่เราต้องการจะอยู่กับเขา ต้องการความรักจากเขา ต้องอยากให้เขาเห็นเราในสายตาเสมอเนี่ย มันก็เลยแบบไม่ตอบโจทย์คุณแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย โชคชะตาคุณและไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ออกมาอย่างที่แอนแหกเจอตอนแรกแล้วก็ไม่ได้ดึงนะ สุดท้ายเขาก็จะออกมาอยู่ดีนะ ว่ารอให้ถึงเวลาดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องพวกเนี้ย รอให้เขาเคลียร์ตัวเอง เราก็ใช้เวลาของเราไป แล้วเดี๋ยวถึงจังหวะมาลงเอยกันเนี่ย เราจะได้มีความสุขด้วยกัน เพราะการที่เขาจะทำงานเยอะอะมันก็จะลดลง เพราะเขาก็อาจจะไปถึงความสำเร็จของเขาแล้วนะคะ ระดับหนึ่งมันก็จะน้อยลง เบาลง เขาก็จะมีเวลาให้กับคุณนะ มันก็จะแบบว่าจากการที่เขาทำงาน 90% มันก็จะลดเหลือไปแบบ 60-70% อย่างเงี้ย เออ เขาให้เวลาคุณเยอะแน่นอนนะคะ บางทีอาจจะแบบครึ่งๆเลยก็ได้นะ แต่ถ้าคุณเข้าไปตอนนี้คุณจะรู้สึกแบบมานั่งหงุดหงิดงอแงกับเขาอีกตั้งแบบ 7-8-9 เดือนเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะ นะคะ ไพ่จบที่เลข9นะ น่าจะแบบเต็มที่ไม่เกิน9เดือนหรอก ทั้งๆที่ใบนี้มันออกมาตั้งแต่แบบเกือบแรกๆปะ อันจำไม่ได้ นั่นแหละ เอาเป็นว่านะคะ เต็มที่ไม่เกิน1ปีนะ 9 เดือน 1 ปีไม่เกินนี้เนาะ แต่ว่าเราอย่าไปคิดนะ ห้ามไปคิดถึงเขาเด็ดขาด โฟกัสที่ตัวเองนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ เป็นคนลงมาแบบ เตือนคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเชื่อมั่นในโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณให้มาก แล้วคุณได้ไพ่ if you believe คุณต้องมีความเชื่อ เชื่อว่าเขาใช่แล้วก็ปล่อยไป ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเองในเวลาของมัน ในเวลา timing ของมัน คุณทำหน้าที่คุณไป ไม่ต้องไปสนใจเขาจะอะไรยังไง นู่นนี่นั่นปล่อยไป ถ้ามันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวถึงเวลามันเกิดแน่นอน ไม่ต้องห่วง อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลนะคะ ให้กล้าแล้วก็รักตัวเอง ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ดีกว่า เหมือนกับเตรียมตัวเราพร้อมที่จะต้อนรับวันของ วันนั้นที่มันจะมาถึงนั่นเองนะ มันจะได้ทำให้คุณไม่รู้สึกแย่ด้วย แต่ว่ากองนี้เป็นกองที่ดีนะ คือแบบมันใช่นะ มันแค่แบบว่า แค่มันอยู่ในช่วงแบบต้องแบบต่างคนต้องทำดึงตัวเองออกมาทำหน้าที่เราเองนะ มันก็ไม่ได้ขาดการติดต่อหรอก แต่ว่า แค่มันยังไม่ชัดเจนนะคะ แค่นั้นเอง นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะกับคนกองที่3คุณต้องเข้าใจนิดหนึ่ง แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเองนะ รักตัวเองให้มาก ทำหน้าที่ให้ตัวเอง ให้กับตัวเองเยอะๆนะ ใช้เวลากับตัวเอง balance ความรู้สึกเราให้ได้ ยังจัดการความรู้สึกไม่ได้เลย ก็คือเราอาจจะคิดถึงเขามาก โฟกัสเรื่องเขามาก ยังไม่ได้สนใจเรื่องของหน้าที่เรา ค่อนข้างจะแบบพอเราไปโฟกัสเรื่องเขา เราก็จะมีความกลัวว่า เฮ้ย เขามีใครไหม เขาจะเลือกฉันไหม นู่นนี่นั่น มันจะทำให้เป็นพลังงานลบที่แย่เข้าไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นพอเรามาโฟกัสเรื่องตัวเองแล้วปล่อยวางเรื่องเขา เราจะเริ่มคิดดีได้ คิดบวกได้ มันก็ดีกว่าไปคิดลบไง แล้วโชคชะตาเบื้องบนเนี่ยเขาจะทำงานให้ได้ดีขึ้นนะคะ จะได้ไม่ช้าไปมากกว่านี้นั่นเองเนาะ โอเคนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ